อ๋อสวัสดีครับท่านคู่ค้าคู่คิดนะครับ ก็หลังจากที่ตอนเช้าๆผมจะต้องมีการออกกำลังกายทุกเช้าแล้วก็ ให้อาหารกับร่างกายก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์และหลังจากนั้นผมก็มีการนั่งสมาธิก่อนที่จะออกจากบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาแห่งการให้อาหารสมองเป็นองค์ความรู้ต่างๆที่เราจะเก็บเกี่ยวมาเพื่อจะผลิตออกมาเป็นกลยุทธ์แนวคิดให้กับการบริหารจัดการองค์กรต่อไป ผมคิดว่าเรื่องของวัตถุดิบทางความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้บริหารและก็ ซี อี โอ อย่างพวกเรา เพราะฉะนั้นฝากท่านคู่เขาคิดนะครับอย่าเบื่อที่จะหาความรู้ใหม่ๆเพื่อจะเป็นอานิสงส์ให้กับลูกน้องทุกคนด้วยผมอ่านคอลัมน์หนึ่งบอกว่าสิบทิศทางเทรนด์สำคัญในปีสองห้าห้าสี่ที่บริษัทที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันมามีอะไรบ้าง โอ้พออ่านเนี่ยไม่ใช่แค่ nice to know ผมรู้สึกว่าโอ้โหผมอยากจะได้อ่านแล้วก็มา cross check กับสิ่งที่ห้าสี่ กิจการของเราได้ทำอะไรบ้างเรามาตามกันมาครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า จะต้องสร้างนวัตกรรมทางธุรกิจผมนั่งคิดเลยว่าเฮ้ปีสองห้าห้าสี่เราสร้างนวัตกรรมธุรกิจอะไรบ้างเป็นอย่างนั้นไหมข้อที่สองเขาบอกการบริหารจัดการจะเน้นอะไรที่มันเป็น เอส บี ยู คือ Small Business Unit เล็กๆบริหารแบบแผนกเล็กๆกิจการเล็กๆมีพลังกว่ารวมใหญ่ๆเช่น เอส บี ยู หนึ่งแผนกหนึ่งไม่อยากเกินห้าคนเรามาคิดอ๋อใช่เพราะกลยุทธ์ของผมเนี่ยมันเป็นแบบ profit center และไม่ใช่ cost center แบ่งแยก เค พี ไอ ที่ชัดเจนเราก็ทำเหมือนกันข้อที่สามเขาบอกว่าเทรนด์ของเขาก็คือต้องมีการกิจการที่ประสบความสำเร็จจะทำ ซี เอส อาร์ เราก็ทำเพราะว่าเรามีกองเรามีโครงการทดแทนพระคุณแม่และแผ่นดินเพื่อให้บัวพ้นน้ำอยู่แล้วสี่ มีการตอบสนองความต้องการและพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว โอ้เราทำมาก Quick Response เนี่ยเราทำมากกลยุทธ์ต่างๆเรามีการทำอยู่ตลอดเวลานะครับข้อที่ห้าเขาบอกว่ามีการสร้างแบรนด์ ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทรัพย์สินของของคนเลยเราอันนี้เราก็ทำมาตลอดนะครับข้อที่หกเขาบอกว่ามีการสร้างความโปร่งใสในการทำงานเช่น anti corruption เนี่ยจะไม่ให้มีเกิดขึ้นเลยซึ่งเราเองเน้นในเรื่องนี้มากๆนะครับตรงวัฒนธรรมข้อที่ห้าของเราก็คือทำงานด้วยความมีจริยธรรมข้อที่ หก ข้อที่เจ็ดก็คือ talent management คือการบริหารทรัพยากรหัวกะทิขององค์กรให้เขาอยู่กับองค์กรมีความประทับใจในองค์กรมีการประเมินเขาได้ดีแล้วก็สามารถทำให้เขาอยู่ในหน้าที่ที่สำคัญ ที่เป็นหน้าที่สำคัญของบริษัทเขาว่า put the right man on right job แล้วเขามีลูกน้องที่จะสร้างให้เขาสร้างคนของเขาผู้นำสร้างผู้นำต่อไป ผมมีแน่นอนครับเพราะเราเป็นองค์กรในการสร้างผู้นำอยู่แล้ว ข้อที่แปดก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรามี ไอ เอส โอ หมื่นสี่ เราทำอยู่นะครับข้อที่เก้าทำโซเชียลมีเดียอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมากนะครับเพราะเราเป็นทีมงานคนรุ่นใหม่เราชอบทำโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆและข้อสุดท้ายก็คือต้องมุ่งเน้นในการตอบรับ ศึกษาเกี่ยวกับ เอ อี ซี อันนี้ผมตั้งแผนก เอ อี ซี ขึ้นมาเลยถือว่า สิบทิศทางของธุรกิจสมัยใหม่ที่ผ่านมาในปี สองห้าห้าสี่ เนี่ยบริษัทเราทำทุกเรื่องเลยเราทำทุกรูปแบบเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือปี สองห้าห้าห้า ล่ะแล้วเราจะทำกลยุทธ์อะไรนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องคิดกันต่อท่านผู้ค้าผู้คิดครับฝากท่านลองคิดดูว่าสิบทิศทางทางธุรกิจกลยุทธ์ที่บริษัทใหญ่ๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำเนี่ย cross check นะครับว่าท่านทำได้ครบไหมหรือสิ่งที่ทำแล้วอ่ะดีไหมเข้มข้นพอไหมกลับมาปรับปรุงในกระบวนการหรือแต่ละข้อไหม ส่วนสุดท้ายในปี สองห้าห้า ผมมีกลยุทธ์เดียวครับจากที่มีสิบทิศทางผมก็คิดผมก็บอกกับลูกน้องผมว่ากลยุทธ์ของเราตอนนี้จะเป็นหุ่นยนต์แปลงร่าง ตอนเด็กๆเคยเห็นหุ่นยนต์แปลงร่างเป็นตรงนี้เป็นตรงนี้เหมือนกันครับสถานการณ์มันเกิดทั้งยุโรปกรีซยังมีปัญหาจีนลดการร้อนแรงประเทศไทยไม่รู้น้ำท่วมกีฬาสีอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ adaptation คือกลยุทธ์แปลงร่างให้เหมาะกับสถานการณ์แต่ต้องเตรียม mindset ของ ของทีม งานของเราดีๆ ครับขอฝากไว้เท่านี้แล้วเดือนหน้าเรามาคุยกันว่าผมจะเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกับท่านคู่ค้าคู่คิดได้ยังไงโชคดีนะครับและก็ขอให้รวมพลังสร้างองค์กรให้เป็นหนึ่งเพื่อที่จะพิชิตชัยแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไปครับขอบคุณครับ